สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ภีม 9sense นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คำเตือนเป็นความเชื่อเฉพาะส่วนบุคคล และดูโดยภาพรวม ไม่ได้หมายถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถ้าดูเฉพาะรายบุคคล จะมีส่วนตรงมากกว่านะครับ ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนธันวาคม 2564 นะครับในช่วงเดือนนี้จะเกิดความอึดอัดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการหารายได้ทรัพย์สินเงินทองนะครับมีรายได้เข้ามานะครับแต่ก็จะต้องจ่ายออกไปนะครับผมนะมีค่าใช้จ่ายเยอะมีหนี้ที่จะต้องจ่ายนะครับเงินทองไม่ค่อยจะเหลือเก็บสักเท่าไหร่นะครับ ทางด้านผู้ใหญ่เนี่ยยังพอให้ความช่วยเหลืออยู่บ้างนะครับหวังพึ่งผู้ใหญ่ได้นะครับแต่ก็ อาจจะช่วยได้ไม่ค่อยเต็มที่มากนักนะครับผมนะ ทางด้านของอาชีพการงานนะจะโดดเด่นในช่วงนี้จะโดดเด่นมากนะครับใน สายงานที่เราทำนะครับผมนะอาจจะต้องทำงานหลากหลายอย่างนะครับหลากหลายช่องทางนะครับมีทั้งงานด่วนงานเร่งตรงนี้นะครับจะต้องเคลียร์จะต้องทำให้ทันนะครับผมนะเจ้านายผู้ใหญ่ก็ยังให้ความสนับสนุนนะครับท่านเมตตาอยู่นะครับมีโอกาสนะครับได้ปรับเงินเดือนนะครับมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ สำหรับบางคนนะอาจจะมีความคิดที่จะเปลี่ยนงานหรือ ย้ายงานนะครับไปในตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมตรงนี้ก็ได้นะครับ คนที่ทำงานส่วนตัวนะครับในช่วงนี้เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขอยู่นิดหน่อยนะครับผมนะเราจะต้องปรับเปลี่ยนให้แบบว่า ให้ทันต่อสถานการณ์นะครับปรับเปลี่ยนให้มันเป็น ทางที่ดีขึ้นนะครับอะไรที่เป็นรูปแบบเดิมๆอาจจะต้องมีการปรับรูปแบบนิดหน่อยนะครับ หรือเหมือนกับว่าจะต้อง ปรับในเรื่องของการ ประชาสัมพันธ์หรือว่าการที่ทำอะไรให้สินค้าของเราตรงนี้โดดเด่นขึ้นมานะครับถึงจะมีผลกำไรนะจริงๆแล้วนะช่วงนี้ก็พอที่จะมีผลกำไรในเรื่องของอาชีพการงานงานส่วนตัวตรงนี้เข้ามานะครับมีเงินเข้ามานะครับจากหลากหลายช่องทางนะครับถ้าว่าเราจะต้อง รู้จักปรับเปลี่ยนตรงนี้ให้ดีนะครับผมนะ ในเรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยเข้าใจกันบ้างไม่ตรงกันบ้างนะครับหรือว่าอาจต้องมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบต่อครอบครัวนะครับผมนะอาจจะความคิดเห็น คนทั้งสองคนนะ ก็คืออาจจะมีความที่คิดไปคนละอย่างนะครับหรือว่ามีเรื่องให้ต้องคิดมากหรือว่าน้อยใจกันอะไรตรงนี้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นต้องแคร์ความรู้สึกของคนรักของเราให้มากๆนะครับผมนะหรือว่าอาจจะต้อง ก็เข้าไปแบกภาระหรือว่าเข้าไปแก้ปัญหาให้กับคนรักของเราตรงนี้ก็ได้นะครับ สำหรับบางคนนะอาจจะแบบในช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าสนใจกันเท่าที่ควรนะครับหรือว่ามีเวลาไม่ตรงกันนะครับหรือว่าจะต้องแยกกันอยู่หรือตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะ สำหรับคนโสดนะครับในช่วงนี้ ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่จะเจอในเรื่องของความรักที่ดีๆนะครับผมนะ บางครั้งการอยู่คนเดียวอาจจะดีกว่าที่จะมีใครเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือสำหรับ อาจจะแบบ ไปชอบใครรักใครแล้วเขา มีเจ้าของแล้วนะครับหรือว่าแอบรัก คนที่ มันไม่สามารถที่จะเป็นสมหวังในเรื่องของความรักตรงนี้ได้นะครับเพราะว่ามีอุปสรรคขัดขวางในเรื่องของความรักตรงนี้นะครับหรือ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับยังไม่ต้องการให้จะมีความรักในช่วงนี้อาจจะแบบกีดกันในเรื่องของความรักความไม่เหมาะสมตรงนี้นะครับ คำแนะนำนะครับในการทำบุญนะครับในช่วงนี้ทำบุญเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างนะครับผมนะ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าต่างประตู แอร์พัดลมอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ บริจาคเงินตามกำลังทรัพย์ของเรานะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ